สวัสดีครับ ในที่สุดกุนซือคนใหม่ของทัพปีศาจแดงแมนยูก็ได้รับการยืนยันเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าจะเป็นเอริกเทนฮากกุนซือไฟแรงที่พาสโมสรอาแจกโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ โดยเทนฮากจะเข้ามารับไม้ต่อจากราล์ฟ รังนิกที่จะขึ้นไปดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของทีม ซึ่งแน่นอนเมื่อมีการเปลี่ยนกุนซือทั้งระบบการเล่นรวมไปถึงนักเตะ สิบเอ็ด ตัวหลักของทีม ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเช่นกัน โดยในวันนี้เราจะมาลองเดาใจเอริกเทนฮากและลองจัดทัพ สิบเอ็ด นักเตะตัวหลักของแมนยูภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง ยูฟ่า ทู ยู ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ ยูฟ่า ทู ยู สนใจแอดไลน์ไปที่ แอท ยูฟ่า ทู ยู ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยระบบการเล่นของเอริกเทนฮากคือระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งเป็นแผนที่แมนยูในชุดปัจจุบันใช้อยู่ และคุ้นเคยเป็นอย่างดี โดยเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู แน่นอนว่าคงจะหนีไม่พ้นดาบิด เดเคอา ผู้รักษาประตูชาวสเปนวัย สามสิบเอ็ด ปีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นตลอดทั้ง สิบเอ็ด ฤดูกาลที่เขาลงเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ด แต่สิ่งที่น่ากังวลคือสัญญาของ เด เค อา นั้นเหลือเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น บวกกับค่าเหนื่อยที่สูงลิบถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และนั่นอาจทำให้ในฤดูกาลหน้าเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับแมนยู และหลังจากนั้นจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันที่จะขึ้นมารับช่วงต่อ ในตำแหน่งแบ็คขวาถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นการดึงเดนเซลดุมฟี่มาจากอินเตอร์มิลาน โดยดุมฟี่มีข่าวพัวพันกับแมนยูมาอย่างยาวนานก่อนจะย้ายไปอินเตอร์มิลานซะอีก ซึ่งจากผลงานที่ร้อนแรงและสไตล์การเล่นที่ทะลุทะลวงกับอินเตอร์ทำให้เดนเซลดุมฟี่กลายเป็นแบ็คขวาที่เนื้อหอมมากที่สุดอีกคนหนึ่ง และยิ่งเป็นคนบ้านเดียวกันกับเทนฮากนายใหญ่คนใหม่ของทัพปีศาจแดงแมนยูแล้วด้วยล่ะก็ นั่นก็น่าจะมีสิทธิ์สูงที่เดนเซลดุมฟี่จะได้มาติดสปีดบุกทะลุทะลวงที่โอลด์แทฟฟอร์ด ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ราฟาเอล วารานและวิกตอร์ ลินเดเลิฟ นี่อาจจะยังคงเป็นคู่หูในแนวรับของแมนยู เพราะทั้งคู่ต่างมีร่างกายและฝีเท้าที่ไม่ธรรมดา แต่ขาดเพียงแค่กุนซือที่จะใช้งานพวกเขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเท่านั้น ส่วนแบ็กซ้ายแน่นอนว่ามันยังคงเป็นที่ของลุคชอ แบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมชาติอังกฤษ ที่ถ้าไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาจะเป็นผู้จองสัมปทานทางด้านกราบซ้ายของแมนยูอยู่แล้ว ส่วนในแดนกลางคาดว่าแดนนี่ฟานเดอร์เบกจะได้รับโอกาสที่รอคอยมาแสนนาน หลังจากการเข้ามาของลูกพี่เก่าของเขาเมื่อสมัยยังลงเล่นอยู่ที่อาแจก โดยเทนฮากคือผู้ที่ปลุกปั้นฟานเดอร์เบกจนก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางระดับโลก ก่อนที่จะถูกแมนยูกระชากตัวไปร่วมทัพด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ และในอีกไม่ช้านี้ทั้งคู่จะได้หวนมาร่วมงานกันอีกครั้ง ส่วนกองกลางอีกคนจะเป็นการเข้ามาของยูริตีละมอง มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียม โดยตีละมองเขาเหลือสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ทำการต่อสัญญากับเลสเตอร์ ซึ่งเลสเตอร์คงไม่อยากเสียตีละมองไปแบบฟรีๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ และน่าที่จะต้องขายยูริตีละมองออกจากทีมอย่างแน่นอน ซึ่งหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าตัวยูริตีละมองไปร่วมทัพก็คือแมนยูนั่นเอง และกองกลางคนสุดท้ายก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบรูโน่ แฟร์นันเดส มิดฟิลด์ผู้เป็นดั่งหัวใจของทัพปีศาจแดงแมนยู ในตำแหน่งแนวรุกทางฝั่งซ้ายจะเป็นที่ของจาดอนซานโช ที่เริ่มปล่อยของและโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้แล้ว ซึ่งในฤดูกาลนี้คือการปรับตัวของเขา แต่ในฤดูกาลหน้าเราจะได้เห็นจาดอนซานโชร่างทองอย่างแน่นอน ส่วนในตำแหน่งแนวรุกทางฝั่งขวาแมนยูอาจได้ตัวแอนโทนีปีกบราซิเลียนฟอร์มแรงจากอาแจกซึ่งเป็นลูกน้องเก่าของเอริกเทนฮากที่ได้ปลุกปั้นขึ้นมา และเทนฮากได้ทำการขัดเกลาจนแอนโทนีก้าวขึ้นไปยึดเป็นปีกขวาตัวหลักของทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ในชุดปัจจุบัน ซึ่งเมื่อลูกพี่อย่างเอริกเทนฮากมาแล้วมันก็มีสิทธิ์สูงเหมือนกันที่ลูกน้องอย่างแอนโทนีจะตามมาติดๆและในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแน่นอนว่ามันยังคงเป็นที่ของคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงเบอร์หนึ่งของทัพปีศาจแดง ที่ในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบห้า นัดรวมทุกรายการ และเพิ่งซัดแฮตทริกช่วยให้แมนยูเฉือนเอาชนะนอริชไปแบบสุดมัน สาม ประตูต่อ สอง พร้อมทั้งก้าวขึ้นไปลุ้นแย่งดาวซัลโวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซนเฮืองมินในช่วงโค้งสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับทัพปีศาจแดง สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของแมนยูยุคเอริกเทนฮากหรือคิดว่าแมนยูควรซื้อนักเตะคนไหนเข้ามาเสริมทัพยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ